สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมมิกา ลำเพลิน Official นะคะ น้ำดาพอแล้วไปค่ะ โอ้ยรองเท้าเพิ่น นี่ก็คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ งานอยู่ที่บ้านหยังวะ หรือแต่ว่าอยู่หนองบัวลำภู นี่ก็ค่ะ เขา มารอดู ป๊าด นี่พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ๊ยสวยมาก
ทำให้อุ๋งอิ๋งเหรอ โอเค สวยมาก สุดยอดสุดยอด
สวยอะ รูปรูปข้างหลังสวยอะ ไปเฮานำดากพอแล้วไปค่ะ <laughs> เราบ่ต้องอยากอาย โอ้ยหมอลำบ่ทันเริ่มอยู่แม่นอนแล้ว
นอนเด้อบ่รับตื่นเด้อบ่รับสิเรียนแล้ว
<laughs> หมอลำบ่ทันเล่นอยู่นอนแล้ว นี่ก็คืออาหารของเรา อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ โอ้ยแม่ <laughs> นี่บรรยากาศตอนนี้ คนก็เริ่มหลายแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้ทุ่มหนึ่งเลย คนเต็มแล้ว
เป็นจังไดนะครับมื้อนี้ นะครับคืนนี้ไม่มีอะไร โอเคหลายๆนะครับผม
อ๋อ ซัมพ่ออยู่ได้เบิดคืนแล้วเนาะจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดเนาะนี่นะ
น้องเอมี่ค่ะ
ฮะ
<laughs> น้องเอมี่ค่ะ
คือคุณคุณ เมนเอมมี่ป่ะจ้า
แม่นจ้า
คือว่าไปแต่งตัวจ้า
ใส่แว่นบ่ ทันได้ฮอดเวลาค่ะถ่ายคลิปก่อนค่ะ
นี่เดี๋ยวเขาสิไล่ให้เบิ่งนับการแสดงของเพลงหยัง
อ่า อ้ายกินดองน้องลาบงัวค่ะ
อ่าคอยเบิ่งนะครับอ้ายกินดองน้องลาบง่วนนะครับ ส่วนข่อยที่ซอยจุล่อนะครับผม
<laughs>
<laughs> นี่ครับฝากน้ำ
นี่ เคล็ดลับของแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซัมพ่ออยู่ได้เบิดมื้อเบิดคืน
ห่อนแห้งครับ
บ่ปลั๊กไฟ
แม่ครับพอปักไฟครับดับข้ามมือไปแล้วหนึ่งครั้งครับ
แน่
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม
<laughs> สู้ๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้อยู่บ้านอะไรคะนี่
ฝ่าวมาเลยครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเขาอยู่วัดสว่างวนารามนะครับบ้านกุดดินจีนะครับอำเภอหน้ากลางจังหวัด
กุดหยังก่อค่ะ
กุดดินจีครับ
กุดดิน
แมนครับกุดดินจีครับ
กุดดินจี
แมนอำเภอหน้ากลางครับหนองบัวลำพูครับผม มี เอฟ ซี บอกว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ฟังลำเป็น
บ่
แตกทุกหมอลำแต่ทีมแต่ทีมมือนี่ทีมเฮ้านี่มาเป็นคณะแรก
แม่นเบิ่งติล่ะเพิ่นก็
ของปีนี้
อ๋อ ก็เบิ่งติล่ะเพิ่นมาแต่บ่ทันได้แสดงป๊าดบักหลายหนึ่ง
คอยเสื้อแล้วล่ะว่าเพิ่นเบิ่งหมอลำเป็น
แม่นค่ะ
เบิ่งศาสตร์เนี่ย
ห้ามย้ายสาย
เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
หามย่ายพ่อมาเนี่ย
โอเค
ที่ย่ายหายก็ย่ายมาได้ย่าน
เอาเพิ่นสิเลี้ยวเห็นบ่เดี๋ยว
เอา
สมมุติเพิ่นนั่งเอา
เจ้ารีวิวให้เพิ่นเบิ่งนะเอา
เพิ่นสิเลี้ยวเห็นมาเอา
นอนตัวนอน นอน
เลี้ยวเห็นว่าจ่าทั้งเวทีน่ะ เกือบแม่นอยู่เพิ่นคือเอาเพิ่นคือมาปลูกไก่แท้
เพิ่นเพิ่นน่ะที่บ่ฮู้ครับตอนแรกเวทีอยู่ซื้อพุ่นซื้อเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันยืดออกมา
อ๋อ เวทีบ่ทันได้แล้ว
แมนครับ
อีแม่เอ้ยเจ้า สวัสดีค่ะ
สาวน้อยนั่งร้านจากห้องเด็ก โอ้อันนี้แอดมินก็บ่เคยนับจักเที่ยเนาะ เอาถามหมอลำเฮา
หมอลำบ่ได้ ฮะ
สาวน้อยเฮานั่งร้านจากห้อง
ฮะ ฮะอิหยังก่อน
นั่งร้านจักห้อง
นั่งร้าน
แม่นเนี่ยห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งจังห้องเอา อันนี้เฮาถามหมอลำเด้ที่ใส่เวทีมาก่อนผมอีกเอา
อ่ะ เอ่อยี่สิบเท่าไหร่เฮ้ยแม่นอยู่บ่
แอดก็บ่มั่นใจคือกันครับ
เฮ้ยหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเฮาไปติดตามการแสดงนะของเอมมี่นะครับเพิ่งเวทีนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจนะครับผม
มันนานแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
ตอนนี้ไฟเฮานะครับก็ ครับเริ่มเทสจอ แอล อี ดีแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราให้เบิ่งแอดมินครับ
พี่น้องป๊าด
แอดมินแอดมินที่ปันปันนะครับแอดมินที่ปันปันครับ
อาญะค่ะพี่น้อง
แม่นครับไลฟ์สดอยู่ครับ
อาญะ อาญะตะเวนค่ะ
ไลฟ์สดสอดแจ้งเลย
แล้วก็มีคนมารอดูน้องน้องอุ๋งอิงเยอะเลย
แอดมิน แอดมินทีมงานของเรา หลายครับมือครับเขาบอก
เราจะเข้าไปหลังห้านดีกว่า นี่พ่อกันนอนไว้แท้ ใช่บ้านเพิ่นมักหมอลำอยู่ค่ะแต่พาเพิ่นบ่มักกล้อง ไปทางใดเพิ่นก็ลบกล้อง ไปทางใดเพิ่นก็ลบกล้องแหม่ เขาก็เลยบ่กล้าสัมภาษณ์เพิ่น ขออนุญาตไปหลังเวทีนะคะ วันนี้น้องไม่มีงานเนาะ หนูว่าในสองงานนี้หลายเมื่อเอเอ เวลาแต่งตัวแต่งหน้าของเราแล้ว สวัสดีปาเกอร์ โอ้ย คือยิงแท้เนาะ ฮัลโหล หายดียัง
แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม สู้ๆนะคะ
กินข้าว
ใครป่วยก็สู้ๆค่ะ
กินข้าวไป
กินแล้ว กินตั้งแต่พุ่นละบ่ายสองพุ่นละ <laughs>
ก็คือข้อมูลของงาน
อ่า อ่า คุณยายได้หยังกินเนาะค่ะ
หึ
ได้หยังกินเนาะยาย
ซื้อป่นมา
อืม
หน่อไม้
ค่ะหน่อไม้อั่นซุปหน่อไม้บ่ซุปหน่อไม้บ่
หน่อไม้ฮวกบ่เขาจะปรุงมาไหม
อืม
เป็นจะแซ่บไหมเออแซ่บอยู่มันจืดมันจะต้มจืดดีดี
อ๋อ เออ หน้างานบ่ยะ
เนี่ย ป่นปลาทูไง
ป่นปลาทู
เราไม่ได้ทำเองแต่ว่าเราซื้อเขามา
<laughs> นี่ล่ะค่ะบ่ได้อยู่บ้าน
แมน กินหยังก็กินไปเถอะอีหล่าเอ้ยเพราะมันแล้ว
แตงโม จ้ะ
กาบแล้วเกลือ
เอา
กินเพราะมันแล้ว
กินเลยเด้อค่ะเดี๋ยวไปไปหาแต่งหน้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เต็นท์เราก็อยู่นี่ เต็นท์น้องอยู่นี่ ดีละ มีหม้องจอดแล้วแต่ว่า เต็นท์ใครอยู่ใกล้เรา มีเต็นท์เราบานผ้าว่าเลยเนี่ย อันนี้เต็นท์ใคร อันนี้เต็นท์พี่วัดศิวดลเพราะว่ามีว่าว พี่วัดชอบวิ่งว่าว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครอบครัวนี้ได้หยังกินเอาเลย
มามามา
ครอบครัว อ๋อ โอเคเอาเลยจ้า <laughs> ดู เต้นไก่สวัสดีค่ะเต้นใครคะ
อุ้ยสวยมากเลย
สวัสดีค่ะเต้นใครคะ
โอ้ยบอกพี่จังมึงมาแต่งมากูซูมืออะไร
ทำไม ทำไมเต็นท์นี้มันอบอ้าวอบอุ่นอย่างนี้
อบอ้าวหรืออบอุ่น
เอาก็แต่งสิ
ห่อนหรือเปล่า
เออมันอุ่น
จังน้อยนี่แหละ
เนี่ยไปได้เครื่องประดับมาเยอะเลย
วันนี้คือบ่ลองพื้นมาบัดนี้ อะไรอ่ะ
อัน เครื่องประดับหัว
ไม่เงียบ
โอเครู้จักเต้นแล้วได้จะเดินมาเล่น ไป ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ด้วยค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ